ที่อยู่ติดกับน้ำ ตั้งแต่ปิงหวังหยงน่านรวมกันที่ปากน้ำโพ คือเมืองสี่แคว จากนั้นครับ <laughs> นั่นแหละครับว่าแต่ก็ว่าอนุรักษ์ประเพณีไทยบางยีอ่างขาง
ครับตอนนี้กลางร่มไทยลูกเรืออยู่ข้างล่างส่วนไทยวิดีโอครับแชทพิษโลก หรือชื่อจริงหมาน้อย Manop แหม มีสองคนกำลังแข่งครับใครจะอึดกว่ากันครับ
อ๋อ
ออกมาแล้
ไม่รอช้าเกินไปครับกับสายน้ำเรือยาวใหญ่ประเภทต่อร่องน้ำแดงเรือดีมีคำน้ำนยอดหนาหวาอยู่ร่องน้ำแดงผายบนเรือสิงห์ปทุมเที่ยวแรกพาท่าเสียทีมาแล้วหนึ่งเที่ยวเที่ยวนี้จะอยู่ได้ไม่ได้เมื่อร่องน้ำน้ำเงินบนว่าผายแรงจะแซงมาแต่ยอดนาวาเรือที่สั้นกว่าไปพี่ผายที่น้อยกว่าก็ผายแรงแซงกี้ตีตื้นขึ้นมามีคำน้ำยอดนาวาจากยอดพิจิตรอยู่ร่องน้ำแดงผายแรงจะแซงขึ้นมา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 แต่สิงห์ปทุมนั้นอาศัยว่ามาเต็มสูบเต็มพิกัดเต็มร้อยเต็มล้านก็ผายแรงจะแซงนำมาเล็กน้อยจะได้รอดปลอดภัยหรือไม่
ว
หนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้ประมาณตอนนี้ดูเหมือนว่าสิงห์ปทุมจะนำหน้ามาเล็กน้อยแต่ตามบทตามเบียดตามเบียดตามบี้ตามจี้กันมาติดๆนั่นคือยอดนาวายอดนาวาตอนนี้เริ่มสับไปเกียร์สี่พี่ไปเกียร์ห้ามาไปเกียร์หกก็ไปเกียร์เจ็ดกอดคอหอมแก้มกันมาแต่ล็อกไม่เลิกเลยสิงห์ปทุมตอนนี้ว่ายังไงจะหนีรอดปลอดภัยได้เริ่มจะสับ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 แล้วเว้
ว่าแล้วสิงห์ปทุมก็บอกว่าใช้ความเก๋าความสดบอกว่าเที่ยวนี้จะเปลี่ยนบทด้วยจะทำได้หรือไม่เมื่อยอดนาวาก็บอกจะพายแรงจัดแต่แต่ว่ายอดนาวาจะแต่ได้หรือไม่ได้ในเมื่อสิงห์ปทุมเริ่มจะจับหนีแล้ว
ย หนีแล้วจะหนีได้ไปตลอดรอดฝั่งหรือไม่มาสิงห์ปทุมเที่ยวแรกของชนะไปแล้วแต่ปุยบอกว่านี้เที่ยวนี้ไม่กลัวแล้วว่าจะกอดคอตีเขาหรือจะกอดคอหอมแก้มแต่ตามสายตาสิงห์ปทุมจะเหลื่อมแบบนี้ไอ้ปุยตีหัวเสมอแล้ว
เอาเลยดูช่วยยอดนาวายอดนาวาว่าไอ้เที่ยวนี้สิงห์ปทุมจะหนีได้ตลอดหรือไม่สิงห์ปทุมสิงห์ปทุมล่องน้ำเงินล่องน้ำเงินใส่เกียร์ไว้บนพิเกียร์สั่งนี้เอายอดนาวายอดนาวาไม่ยอมยอดนาวาไม่ยอมกดไม่ไปครับ
ยอดนาวาไม่ยอมเอาคนสุดท้ายแล้วว่ายอดนาวาตอนนี้สั่งหลุยแล้วเว้ยเริ่มเป็นปิ้งกันมาแล้วยอดนาวาอยู่ในร่องน้ำแดงสิงห์ปทุมอยู่ร่องน้ำเงินสิงห์ปทุมตอนนี้
ว้าวห้าสิบเมตรสุดท้ายเอาละไว้นาวาปทุมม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 าวาปทุม
เข้าเส้นชัย
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับชนะสองเที่ยวเรียบร้อยครับในนามสิงห์ปทุมครับจะขึ้นไปรอชิงชนะเลิศครับ
ครับตอนนี้ก็ การแข่งขันวันนี้ก็มีผู้สังเกตการแข่งขันจากทั่วประเทศนะครับ ที่จะนำเอาการพัฒนาแต่ละอย่างไปเทียบความกับฝีพายในความดูแลของตนเอง